สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ แฉแซบจะได้เกิดไหมงานนี้ อดีตโปรดิวเซอร์แฉแหลก เผยตัวตนแท้จริง หนุ่มกะลา อ่านแล้วอึ้งทั้งโซเชียล มีประเด็นให้ติดตามอย่างต่อเนื่องสำหรับนักร้องคนดัง หนุ่มกะลา ล่าสุดอดีตโปรดิวเซอร์ ได้ออกมาแฉเพิ่มผ่าน TikTok อ่านแล้วซี้ดสุดๆ โดยอดีตโปรดิวเซอร์ได้เผยว่า ในฐานะที่ดูแลนักร้องดังมานาน ตั้งแต่ไม่มีใครเห็นค่า จนวันที่มีปัญหากับเพื่อนร่วมวง ผ่านความยุ่งยากมาหลายครั้ง จนวันหนึ่งตนกลับไปอยู่ในฐานะเดียวกับสมาชิกวงเก่าทั้งสองวงที่ผ่านมา รสชาติน้ำตาของผู้ชายตอนแก่เป็นอย่างไร เพิ่งรู้ในคราวนั้น มาถึงวันนี้ น่าจะเป็นบทเรียนที่ดีสำหรับเขา สิ่งที่เห็นอาจไม่ใช่สิ่งที่เป็น เรื่องแบบนี้เป็นเรื่องธรรมดาของคนในวงการ ความผิดพลาดนั่นคือตัวจริงของเขาที่เป็น ส่วนในเพลงนั่นคือคุณค่าที่เขาและทีมงานสร้างขึ้น และโพสต์ที่ว่าถูกปลดทั้งหน้าที่และความสัมพันธ์ ตอนนี้กำลังเริ่มต้นชีวิตใหม่ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากที่นี่ .com ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ